ของพร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยในการไหว้สารทจีนเนาะเป็นสารทเล็กค่ะเพื่อนๆค่ะไม่ใช่ตรุษใหญ่เนาะถ้าตรุษใหญ่ก็จะเป็นอีกเดือนหนึ่งเนาะถือเดือนนี้ก็เป็นวันสารทจีนค่ะเพื่อนๆค่ะขอให้เฮงๆปังๆเนาะวัลภากะได้ผลไม้มานี่แหละเพื่อนๆค่ะมีกล้วยหอมสาลี่แอปเปิ้ลแก้วมังกรเนาะความหมายดีๆทั้งนั้นเลยขาดบ่ได้คือส้มค่ะเพื่อนๆค่ะ ส้มสายน้ำผึ้งเนาะวัลภากะจะเตรียมเรียบร้อยแล้วกะแต่งตัวอาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็สิมาไหว้ปู่ข้างหน้านี่แหละเพื่อนๆค่ะว่าด้วยเรื่องการไหว้สารทวัลภากะเอาตามที่วัลภาเข้าใจเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะบ่ได้เอาตามที่เขาเจ้าเนาะแล้วแต่ถนัดไผถนัดมันค่ะเพื่อนๆค่ะในวันไหว้สารทจีนจังซี่เฮาก็บ่ได้ถือหยังที่มันหนักขนาดนั้นเนาะเอาตามความเข้าใจของวัลภาค่ะเพื่อนๆค่ะมีผลไม้แล้วก็มีขนมเทียนขนมเข่งวัลภาก็เตรียมการเรียบร้อยแล้วก็มีน้ำชงน้ำชาพร้อมเนาะเพื่อนๆค่ะจุดธูป5ดอกเนาะวัลภาก็กางโต๊ะบัดทีนี้หน้าบ้านของวัลภาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะไหว้เอาความเฮงความปังเนาะรับเอาไปค่ะเพื่อนๆค่ะรับเอาความเฮงความปังไปเนาะขอปู่นะให้เพิ่นขอไหว้ขอพรให้เพิ่น หนุนนำกิจการร่ำรวยเฮงเฮงปังปังสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังเพราะว่าเฮาว่าโดยเรื่องกิจการการงานของเฮาเนาะเพื่อนๆค่ะมันก็ มีสิ่งนำพาคือกันเด้เพื่อนๆค่ะเพราะว่าวันว่าผ้าไหว้ยามใดนี่ก็คือว่างานการมันก็สิเข้ามา เนาะ มันก็จะเฮงจะปังค่ะเพื่อนๆค่ะรถวัลภากะถวายดอกไม้นำคือกันเด้อจ้าเพราะว่าหยังความเฮงความปังเห็นบ่นี่ทั้งเงินทั้งทองหลั่งไหลเข้ามาในบ้านเด้อเปิดประตูรับทรัพย์ค่ะเพื่อนๆค่ะรับทรัพย์เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเนาะให้เขามาหาเฮาให้สิ่งดีๆค่ะเพื่อนๆค่ะเขามาหาเฮาให้ปังๆกันสุผู้สุคนเนาะหมู่ซุ่มใดที่บ่ทันได้ผ่านคลิปวัลภาก็ขออวยพรอวยชัยให้ซุ่มมื้อเจ้าผ่านการตั้งค่าเร็วๆเนาะ ของวัลภาก็คือกันกิจการการงานรุ่งเรืองปังปังเฮงเฮงสุผู้สุคนค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอ